แกะเดนเดียสิ นี่น่ากินมากเลยอ่ะ Oh my god เมนูแรกของเรา เป็นซีฟู้ดนะคะเนาะเป็น นี่ค่ะ ปลาหมึก กุ้งมังกรตัวใหญ่ๆเลย ขนมปัง อ๋อเตนชอ ไอซ์แกเดนเดียสิ นี่น่ากินมากเลยอ่ะ Oh my god นี่ค่ะเรามาถึงแล้ว ดูคนเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ Vi skal længe. Har vi længe? Vi skal længe. Ah, den der se. Den der, de har også. น่าทานมากอ่ะ นี่ค่ะ มีที่นั่งเรานั่งข้างนอกได้นะคะ Skal vi se เมนูแรกของเรา เป็นซีฟู้ดนะคะเนาะเป็น นี่ค่ะ ปลาหมึก โอ้ den der, hvad er det? Den der.
Bællefønner. Bællefønner, det er kejserhat.
Ah, den der, se, se, den der, den der, den der, se. เนี่ยขายอ่ะ <laughs> มาถึงแล้วค่ะพี่น้อง เราไปดูซีฟู้ดดีกว่า นี่ค่ะตลาดซีฟู้ด นี่ค่ะ Skal jeg se? Vi har ost der også. Vi kigger. หอมมะ Vi har forskellige. Vi skal have. Hej. Måske vi har bestilt den der, og så de laver.
Skal kigge på.
Vi kigger. Har ikke. Ja.